มาถึงเรื่องต่อไปดีกว่านะคะ อันนี้ต้องถามทั้งสองคนก่อนเลยว่า
เออ
เวลามีคนมาบูลลี่ หรือว่ามาคอมเมนต์เราแรงๆ แล้วถึงเวลาเราจะฟ้อง เขาใช้คำแค่ว่าขอโทษกลับมาเนี่ย จะรู้สึกยังไง
เพิ่งเจอเลย
เอาแพทเจออะไรมา
เพิ่งเจออีกแล้วเหรอ
เล่าสิ
คือ คือบูลลี่อะแพทเฉยๆคือถ้าแต่ถ้าสมมติว่ามีการคุกคามทางเพศอะแพทรับไม่ได้ละแพทฟ้องอยู่แล้ว
อืม อืม
คือตั้งแต่อยู่มาเนี่ย อยู่ในวงการมา
เขาบูโทษนะเขาบูลลี่
ยี่สิบปีเนี่ยไม่เคยฟ้องใครเลยนะ
เขาบูลลี่เธอว่าอะไร
เออใช่
ฉันอยากรู้คนอย่างเธอเนี่ยจะโดนหรือ
คือณตอนนั้นอะแพททำงานด้วยแล้วด้วยหัวข้อบางทีเราก็ต้องลงอะไรให้มันตื่นเต้นให้มันน่าสนใจหรือดึงดูด
เออเออ
แต่ถ้าคุณเข้ามาดูจริงๆอะคุณจะเข้าใจว่าอ๋อมัน
มันคืออะไรอ่ะ
มันให้ความรู้มันคืออะไร แต่บางคนเห็นคนอื่นด่า นี่คือคำหนึ่งที่แพทได้มานะ จากการฟ้องนะ คือคำว่าเห็นคนอื่นด่าก็เลยด่าด้วยค่ะ
อื
อ้าว ไม่
แล้วก็
ม
เกี่ยวสิ
จะตามด้วยคำว่า หนูเอ่อพวกเราเป็นแฟนคลับ
อืม
ของคุณแพทมาโดยตลอด
อ่ะแฟนคลับแล้วนะ
ก็เลยแบบงงว่า เอ๊ะ แฟนคลับก็ไม่ต้องด่ากันสิ
อืม
แม่ผมเคยใช้คำนี้ก็บอกว่าเวลาบุกไปถึงบ้านถามว่าแล้วด่าทำไมเห็นคนอื่นด่าก็เลยด่าด้วย
พูดคุย
ถ้าไม่ด่าแล้วผ่านไปได้ไหมแล้วคุณเคยชอบใครไหมมีคนที่ชอบแล้วคุณเคยไปชมเขาไหมก็ไม่เคย
อืม
จริงๆ เพิ่งเจอมาเลย คือแพทไม่ได้ไปเอง
อะ
แต่แพทส่งคนอื่นไป
อืม
แล้วเขาก็กลับมารายงานว่าเนี่ย
เขาพิมพ์ว่าอะไร เอาที่พูดออกอากาศได้
เออคือเป็น feel แบบมดเกี่ยวกับมดลูกฉันเลยอะ
ฮะ
เออ เกี่ยวกับมดลูก เกี่ยวกับแบบจะพังไหมน้องสาวฉันจะพังไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อันนี้คือกรณีที่ฟ้อง
อ๋อ
ใช่ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือพอเรา
อืม
เออเขาพูดกลับมาว่า เห็นคนอื่นเขาด่าก็เลยร่วมด้วย
อืม
เธอบางบางคนต้องการอะไรไหมต้องการให้คนมากดไลค์ในคอมเมนต์ตัวเองเยอะๆ
เพื่อ อ่า
พูดแรงๆ รอดูซิว่าจะมีใครเห็นด้วยกับฉัน ฉันอยากได้ไลค์เยอะๆจากคอมเมนต์
นี่ไงสุดท้ายแล้วก็หงายการ์ดแบบเนี้ย
อืม นะ
ไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
ไง
ไม่มีเจตนา จริงๆรัก แล้วก็เป็นแฟนคลับมาโดยตลอด
งงไหม
โอ้งง
งง
งงสิเหมือนเนี่ยดิวก็งงเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เพิ่ง่โดนอีกแล้วนะคะแล้วก็มีการหงายการ์ดเหมือนกันว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะก็คุณดิวอริสรานะคะออกมาแสดงทัศนคติเกี่ยวกับการเปิดหน้าลูกชายค่ะน้องไซลาสแอสตราลีนะคะออกสื่อให้แฟนๆเชยชมความน่ารักน่าเอ็นดูนะคะสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยอย่างที่บอกมันก็มองได้หลายมุมใครจะเปิดใครจะปิดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องดราม่าแล้วในรายการเนี่ยดิวก็บอกว่าเราเป็นคนไทยอยู่ในสังคมไทยเติบโตมาในสังคมที่มีคนรักมีวันนี้ได้ก็เพราะประชาชนแต่ตนเนี่ยไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดต้องมีความเป็นส่วนตัวขนาดนั้น
ใช อืม ใช่ อืม
นี่แหละชาวเน็ตก็เลยมาโพสต์ด่าดิวในทำนองว่ามีแต่เงินแต่ไม่มีความรู้เนาะแล้วก็เป็นดาราฮอลลีวูดไม่ได้หรอกเอ้าแล้วกัน
อืม อืม
อืม
โดยคุณดิวนี้นะคะไม่รอช้าค่ะ ก็เลยโพสต์นะคะโชว์โชว์ความปักแจ๋วของชาวเน็ตนะผ่าน Facebook ดิวอริสรานะคะ พร้อมกับข้อความระบุว่า โอ้ที่รัก ฉันรู้ตัวค่ะ ฉันเลยบอกว่าฉันไม่ใช่ ที่รักฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องใช่เปล่า ณจุดนี้ชีวิตแฮปปี้ดี พร้อมกับคอมเมนต์ร่ายยาวเลยนะคะ คือคุณดิวเขาก็บอกว่า เอาเวลาไปทำตัวเองให้ดี อย่ามาวิจารณ์คนอื่นเลย เพราะเมื่อถึงวันหนึ่งจงระวังพอหันกลับมามองตัวเองว่าทำไมทำได้แค่นี้ เสียเวลาไปกับการนั่งวิจารณ์คนอื่น ทำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ หรือคนอื่นเขาไปถึงไหนกันไหนแล้ว เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณรักภาษาไทยเพี้ยนเอาแบบอรรถรสนี่
อืม
คือก็คือ
อืม
เหมือนเขาก็พูดแค่แบบอธิบายในเรื่องของสิทธิ
คืออย่างนี้
อ่ะยังไง
ยังไง
พอมัน
แม่มา
คือพี่ภูก็เปิดแพทก็เปิดมันก็พูดยากคือมันเป็นความมันเป็นความชอบของของของแต่ละบุคคลมันมันเป็น
อืม อืม
ใช่
ความเห็นทีนี้เรื่องนี้อยู่ดีๆอ่ะเราอยู่กันมานานมากใช่ไหมแต่ว่าเราไม่เคยมีประเด็นนี้
อืม
ไม่ไม่เคยตั้งแต่อยู่มา
เออใช่
รุ่นพี่เราที่มีลูกก่อนเราอ่ะก็ก็ไม่เคยมีดราม่าเรื่องนี้
ใครปิดหรือเปิดหรืออะไรไม่เคยคิดอืม
อยู่มาเนี่ยยี่สิบปีไม่เคยมีประเด็นนี้เลยอยู่ดีๆมันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอ่ะอาจจะหนึ่งคนหรือหลายๆคนกำลังมองอยู่เรื่องเรื่องตรงนี้แต่เมืองนอกเขามีกฎหมายละ
อืม
อืม
เขามีมานานแล้วนะผู้เคยอธิบายไปว่าทำไมเขาถึงปิด
เขาเมืองนอกเขามีกฎหมายละ
เพราะบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต
อันนี้ใช่
บางคนเป็นดารา ซึ่งมันมีผลต่อการ
ความปลอดภัยเหรอแม่
ใช่ความปลอดภัย เพราะว่าโดนลักพาตัวได้โดนเรียกค่าไถ่กันเยอะ
จริงๆ โดนลักพาตัว
เขาก็เลยต้อง save เพราะว่าไม่ให้รู้เลยว่าชื่อที่อยู่เรียนโรงเรียนอะไร save หมด
ไม่ให้รู้เลยไม่ให้รู้
ใช่
อันนี้คือจริงๆอะที่เมืองนอกมีมานานแต่บ้านเราอะค่ะแพทบอกอย่างนี้ว่าบ้านเราอะวัฒนธรรมบ้านเรามันมันไม่ได้มีตรงนี้อย่างที่บอกอยู่อยู่มาเนี่ยรุ่นพี่เราทุกคนที่เป็นดาราเองหรืออะไรเขาก็เปิดหมดเนาะ
อืม
ใช
ก็เหมือนเป็นวัฒนธรรมบ้านเราเติบโตมาด้วยด้วยที่แบบทุกคนเป็นแบบนี้
่
อืมอืมอืม
เราเลยไม่ได้รู้สึก
ใช
ใช่
่
ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆมาต้องมานั่งคิดเรื่องเปิดหรือปิด
อืม
อืม
หรือมีลูกเราก็เราก็เปิดอะไรอย่างเงี้ย
เราจะรู้สึกกันแบบเดียวไหมแพทว่าเราแค่อย่าไปถ่ายอะไรที่มันเป็นการล้อเลียนลูกทำให้ลูกอับอายหรือว่าภาพที่มันโป๊เปลือยของลูก เพราะว่า
ใช่ประมาณ
อืม
อนาคตไปย้อนดูอะถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพสมมติหนูเราถ่ายลูกแล้วเห็นเห็นอวัยวะเพศเห็นก้นลูกวันหนึ่งเขาโตแล้วเพื่อนเพื่อนไปย้อนดูเห็นอวัยวะเพศเขาอะเขาอาจจะ
นั้น
อืม
อายได้อย่างเงี้ยไม่ควรถ่าย
ซึ่งอันอันอันเนี้ยอันนี้ถูกต้องอันนี้คือแต่ทีนี้เนี่ยพอมันไปเป็นประเด็นเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีอยู่ดีๆพวกเราก็ต้องมาตอบคำถามนี้
เออ เออใช่
เออ
พี่ผู้เข้าใจป่ะอันเนี้ยแพทแบบคือแพทก็ยังงงกับตัวเองเหมือนกันว่าอยู่มาตั้งนานลูกจะห้าขวบเนี่ยจะหกขวบไปแล้วอยู่ดีๆมาถามเราว่าเปิดหรือปิดเออเราฮะ
เออเข้าใจ ไม่เคยปิด
เราก็เลยเอ๊ะอยู่ดีๆเราเราต้องมาตอบคำถามเรื่องนี้เหรอ
เออเออเออ
อืม
แต่ว่าการเรียนรู้ไว้อะมันก็ดี
อืม
อืม
มันมันการเปิดหรือการปิดอ่ะมันเป็นสิทธิทั้งของเราของลูกก็
อืม
ใช
จริงแต่ว่า
่
การปิดเนี่ยอย่างที่พี่ผู้บอกว่าที่เมืองนอกเขาต้องทำเป็นกฎหมายเลยคือเขาค่อนข้างที่จะเจอเรื่องพวกนี้ไง
คือ
คลั่งคลั่งมากๆอย่างเช่น
ใช่ใช่
ลูกนักฟุตบอลดังๆลูกดาราดังๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเราก็เลยเรียนรู้เราถือว่าเรียนรู้ไปส่วนใครจะเปิดจะปิดน่ะ
อืม อืม
อ่ะแอร์เอางี้เราสองคนมีลูกไปละ
อืม อ่า
เราเปิดหน้าลูกไปเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
เธอจะเปิดไหม
ฉันถามเธอเลยเธอจะเปิดหรือจะปิด
คือ สำหรับแอร์แอร์เฉยๆนะหมายความว่าคือคือแอร์เข้าใจแบบใครคือเข้าใจในความคิดต่างของแต่ละคนได้ เพราะฉะนั้นก็คือให้เคารพในสิ่งที่เราคิดเหมือนกัน ถ้าเป็นแอร์ณปัจจุบันนะถ้าคิดก็คือก็อยากเปิดนะ อยากให้ลูกใช้ชีวิตแบบปกติอะ
ความทรงจำเนาะ
และถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยากเปิดเขาก็เลือกเองได้ว่าโอเค ต่อจากนี้พอเริ่มเป็นสาวเขาอาจจะต้องการความแบบโลกส่วนตัว อาจจะไม่อยากเปิดหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็เป็นไปได้
เขาไป
ก็ค่อยมาดูในอนาคตอีกที
ใช่
อันนี้ก็ต่างจิตต่างใจต่างสิทธิในแต่ละครอบครัว
อืม
ใช
ไม่มีใคร่ผิดไม่มีใครถูกแล้วคุณผู้ชมในเรื่องนี้นะ
อืม